นี่เลยตานี้เลยนะครับ
เฮ้ยอย่าไป
แล้วก็
ใส่ในกระทะ
นี่
เฮ้ย
ผ่านกรรมวิธีน้ำมันเมล็ดในปาล์ม
น้ำมันเมล็ดในปาล์ม
เมล็ดในปาล์มนะครับ ตาดอกไม้
มันจะไม่ดำ
อ๋อทอดแล้วจะไม่ดำน้ำมันจะไม่ดำแล้วก็จะให้ความกรอบ
แล้วก็หอม
หอมด้วยนะครับ เอาละครับ Around the House อยู่แถวบ้านวันนี้นะครับมาทำ โรตีกรอบนะครับกับคุณแม่เป็นเหมือนกับขนมขบเคี้ยวทานกับน้ำชาหรือว่าทานกับกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็วันหยุดยาวนะครับวันสบายๆครับวันนี้
น้ำแข็งไม่ได้คืน
สำหรับสูตรแป้งเนี่ยนะครับนี่ใช้สูตรเดียวกับไอโรตีธรรมดาหรือเปล่า
ไม่ คนละสูตรมี
อ๋อคนละสูตรนะครับ
น้ำปูนใสด้วย
คนละสูตรกับโรตีธรรมดานะครับ โรตีโรยนมคนละสูตรกันนะครับ
มาพยายามคุณมาก่อน
คุณแม่บอกมีน้ำปูนใสด้วยนะครับ แป้งนี้นี่ผ่านการนวดจากนี่ครับ เจ้าเครื่องนี้ นี่เห็นป่ะนี่ เครื่องนี้นะครับ
แล้วมีอะไรด้วย
นี่ แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเวลาได้เป็นแบบนี้ก็มา คลึงให้เป็นแผ่นลักษณะนี้ นี่ แบบนี้เลยนะครับนี่มาคลึงให้เป็นแบบนี้แล้วเราก็ทำการ
ทาน้ำมัน
ทาน้ำมัน
ทาแป้งผสมน้ำมัน
ทาแป้งผสมน้ำมันที่มันมีตัวแป้งอยู่ข้างในด้วยนะครับนี่ ทาไป ก่อนที่จะมาคลึงนวดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย นะครับ
แต่พอเราทำแล้วมันไม่เป็นชั้น
มันไม่เป็นชั้น
มันเป็นเธอ อย่ายาวมาก
อ๋อห้ามยาว
ป่าเรายาวเกินเดี๋ยวมัน
แบบนี้ยาวไปนี่เป็นปลาหมึกเลยนะฮะ นี่ครับ สภาพมันจะประมาณนี้ ก่อนที่จะไป ลงกระทะนะครับเรียงกันแบบนี้นะครับแล้วก็นำมานี่ครับ อุปกรณ์ที่เราตั้งรอไว้นะครับก็คือน้ำมัน นี่ ลงกระทะไปแล้วนะครับสำหรับ นี่ครับชุดแรกของโรตีกรอบ มันจะออกมานี่ลักษณะนี้เป็นชั้นๆแยกๆกันนะครับสวยงามนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาครับถือว่า โอเคเลยนะครับสี หลังจากที่เราทอดไปได้ หกกระทะแล้วนะครับนี่ สภาพของ โรตีกรอบของเราก็จะออกมาประมาณนี้นี่ มันก็ จะแยกชั้นกันประมาณนี้นะครับมันจะเห็น แล้วก็ความกรอบนี่ดูเดี๋ยวดูให้ฟังเสียงก่อน โอ้โหเป็นไง กรอบมาก กรอบจริงๆยังกรอบ ขั้นตอนต่อไป ก็คือ ทำน้ำเชื่อมหรือว่าทำน้ำตาลเคลือบของมันนะครับส่วนอันนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นน้ำเชื่อม นะครับนี่เป็นน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับ เคี่ยวจนได้ที่นะครับ แล้วก็ใส่ ต้นหอม
ขอ
ลงไปนะครับ
ไว้นี่นะ
กลัวจะไม่หอมนะครับก็ใส่ต้นหอมลงไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกระทะแรกกันเลย
ไปดูซิลูก แอดแอดอ่ะ
รดน้ำไปก่อนไอรินสภาพ มาครับ
โอ้โหทำงาน จะคว่ำลงไปเลย
เอาครับ โอ้ย
มันจะแตก
นั่นสิ
ค่อยๆ
ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆว่าไง อาไปก่อนนี่ถ้ามีสอง
มันต้องมีสองอันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ด้านนี่จะสวยเลย พอเรามาถึงขั้นตอนนี้นี่ต้อง ระมัดระวังแล้วครับเพื่อให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับ มันก็จะ นี่ประมาณนี้ ค่อยๆพลิกกลับไปกลับมาให้น้ำตาลมันทั่วนะครับ ให้น้ำเชื่อมมันทั่ว
เทียบเลยแบบนี้
นี่นะครับ สำหรับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่เรา เชื่อมน้ำตาลเรียบร้อยคลุกน้ำตาลนะครับนี่มาตากลมไว้สักพักหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นโรตีกรอบนะครับโรตีหวานกรอบนะครับสวยงามแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Around the House อยู่แถวบ้านวันนี้ ลาไปก่อนครับ